แม้จะห่างหายไปถึง สาม ปี แต่ขบวนพาเหรดย้อนยุคหัวใจสำคัญของงาน Jidai Matsuri ก็ยังคงเสน่ห์ไว้เหมือนเดิมนะคะ โดยผู้เข้าร่วมขบวนถึง สองพัน คนที่พากันแต่งกายย้อนยุคด้วยชุดโบราณตั้งแต่สมัยเฮอันเมื่อราวพันกว่าปีก่อน จนถึงแต่งกายเลียนแบบซากาโมโตะเรียวมะ ซามูไรชื่อดังในศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ โดยขบวนพาเหรดที่เป็นไฮไลท์ของงานนะคะ เทศกาลก็จะตั้งขบวนที่พระราชวังเกียวโต ก่อนจะเดินขบวนไปยังศาลเจ้าเฮอันค่ะ เป็นระยะทางเกือบ ห้า กิโลเมตร ตลอดทางก็สามารถเรียกความสนใจของนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากค่ะ ขบวนพาเหรดมีจุดประสงค์เพื่อบอกเล่าเรื่องความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของเมืองเกียวโต ในฐานะเมืองหลวงเก่าแก่ของประเทศ ก่อนจะย้ายศูนย์กลางไปยังกรุงโตเกียวเมื่อกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนนั่นเองนะคะ สำหรับ Jidai Matsuri หรือเทศกาลย้อนยุคนั้นเป็นหนึ่งในสามงานเทศกาลใหญ่ประจำปีของเมืองเกียวโตค่ะ จัดขึ้นครั้งแรกโน่นเลยนะคะ ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เพื่อเฉลิมฉลองการเป็นเมืองหลวงของประเทศเมื่อกว่า หนึ่งพัน ปีก่อน โดยงานเทศกาลใหญ่อีกสองงานก็คืองานเทศกาล อาโออิ และงานเทศกาลนะคะที่จัดในช่วงเดือนพฤษภาคมและกรกฎาคมของทุกปี หรือที่เรียกว่าเทศกาลกิโอนนั่นเองค่ะ